สวัสดีครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ได้ตัดข้าวแล้วนะครับ วันนี้มาดูข้าวว่าเป็นยังไงบ้างครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ต้นข้าวจะมียอดงอกขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัดเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้ต้นข้าวได้มียอดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นยอดขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ นะครับ ต้นข้าวเริ่มมียอดขึ้นมาแล้วครับ ยาวขึ้นมาประมาณ สี่ถึงห้า เซนครับ แค่วันเดียวนะครับเนี่ย แค่วันเดียวครับ นะครับ รอยตัดตรงนี้ ข้าวยอดขึ้นมาประมาณ สี่ถึงห้า เซนครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ว่านาหว่านที่มีหญ้าขึ้นแล้ว ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดออกไปครับ ข้าวจะมีการงอกเจริญเติบโตดีไหมครับ เนี่ยครับ หญ้าที่ตัดไปแล้วแห้งตายแล้วครับ แห้งเหี่ยวตายแล้วครับ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้กับข้าวอีกต่อไปครับสำหรับนาที่หญ้าเยอะๆนะครับ เอาไปลองทำดูครับ ตัด ตัดออกให้เหลือตอประมาณนี้ครับ นะครับทำไมถึงตัด ถ้ามีคนถามนะครับทำไมถึงตัด ตัดเพราะว่า ตอนนั้นฝนฝนมาตลอดครับ ฝนไม่หยุดสักทีก็เลยไม่มี ไม่มีจังหวะที่จะพ่นยาฆ่าหญ้าครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีตัดเอานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ